Music Arms.
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บเจอกันอีกแล้วในช่วง
บโอ้ย
Music Review
รีวิว
รีวิว
เอ้ยพอแล้ว
ใช่ อยู่กับเราสองคนการ Music Arms
ครับผมไม่จะแปลกตานิดนึงว่าผมอยู่ข้างนี้
ครับผมโอเคไม่เป็นไรสลับตำแหน่งกันนิดหน่อยไปเลยครับผม
วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันครับจารย์
วันนี้ จริงๆเรามีกีตาร์โปร่ง
อืม
2 ตัว
ครับ
แต่เป็นยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่น
ครับ ครับ
คนละทรง
ครับ
นะครับผม
ก็คือมันเป็นทรงเดียวกันน่ะแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างตรงที่คอเว้ากับไม่เว้า
เป็นทรงเดียวกัน ใช่ครับผม
คือมีลูกค้าหลายท่านหรือว่ามีคนหลายคน สงสัย
สงสัยอ่ะว่า
ว่ามันต่างกันตรงไหนวะแม่งรุ่นเดียวกัน
แบบเฮ้ยคอเว้าแบบนี้กับคอเต็มแบบนี้มันต่างกันยังไง
อ่า ครับผม ครับ
แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวกีตาร์พร้อมกับคลายข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับทรงสองทรงนี้ด้วยนะครับแน่นอนวันนี้ต้องก่อนอื่นต้องเกริ่นเลยว่าผมอยู่กับกีตาร์
ครับผม
ที่ผมถืออยู่นะ
ครับ
เป็น Mantic นะครับ
ครับ AG1
AG1C
แล้วก็ AG1 AG1 ธรรมดา
นะครับผม ครับผม Mantic AG1C
ครับผม
กับ AG1 ธรรมดา
ครับ
C ก็คือ Cutaway นั่นเองนะครับ
ตัวย่อเนี่ยเวลาเราซื้อกีตาร์นะอาจารย์
ครับผม
มันจะมี S กับ C
นะครับ
ถ้าตัวไหนที่เขาย่อด้วย S เนี่ยคือ solid ฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีย่อเนี่ยก็คือจะเป็นไม้เป็นลามิเนต
เป็นลามิเนตธรรมดานะครับผมโอเควันนี้เราก็
อ่า
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราก่อนที่จะไป
ครับ
พูดเกี่ยวกับเรื่องทรงเนี่ยเรามาถึงเรื่องสเปคกันก่อนดีกว่า
ครับ โอเค
สองรุ่นนี้เป็นสเปคเดียวกันหมดเลย
จะไปเดียวกันครับ
โอเคเดี๋ยวให้อาจารย์ลองพูดสเปคให้ฟัง
ครับผมไม้หน้านี้จะเป็น laminate spruce
ครับผม
นะครับ ส่วนไม้ข้างและไม้หลังเนี่ยแล้วก็คอ นะจะเป็นมะฮอกกานี
ครับผม
นะครับก็สเปคแล้วก็ fingerboard rosewood Bridge rosewood
ครับผมเช่นเดียวกับกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับสเปคเหมือนกันทุกอย่าง
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้ ทรง
ทรงเป็น dreadnought นะฮะแต่ว่าตัว AG1 ทรงจะเป็น dreadnought ที่เป็น dreadnought ธรรมดาแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
AG1C จะเป็น dreadnought ที่เป็น cutaway
ครับผม
ครับผมคือคอเว้านั่นเอง
นั่นเองนะครับผม
ครับผมแต่ว่าเอ้ยสงสัยไอ้คอไม่เหมือนกันวะ
ไอ้หัว
หัวไม่เหมือนกันวะ
ไม่เหมือนกันนะครับ ทำไมมันถึงไม่เหมือนกันจาน
มันเป็นล็อตใหม่ล็อตเก่า อย่าไปซีเรียสมันเลย
อ๋อ แต่ว่าคือทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่ต่างกันที่ปีผลิต
เหมือนกันหมดครับ หน้าตา
หน้าตารูปร่างอาจจะแปลกตาไปบ้างในแค่บางจุดนะครับแต่อย่าไปซีเรียสแล้วแต่ความชอบแล้วกัน
ครับ inlay จะแตกต่างนิดหน่อยมีนกไม่มีนก
นะครับอันนี้ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็น Saga
Saga
by Saga
เพราะว่ามันเป็นลูกแบรนด์ลูกของ Saga นั่นเอง
ใช่ครับผมก็
ครับ
รู้จักกันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องลองไปฟังเสียงกันดูดีกว่า
ครับ ครับผม
นะครับผมจะเล่น
ครับ
2ตัวนี้เปรียบเทียบกันให้ดู
ครับ
นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกัน
จ้า
จากที่เราได้ลองไปนะครับผมว่าความรู้สึกก็คือมีความแตกต่างในเรื่องของเนื้อเสียงบ้างนิดหน่อย
อืม โอ้เอาจริงๆนะฟังมันก็ไม่รู้อ่ะมันก็น้อยมากอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ต้องเงี่ยหูฟัง
เออ
<laughs> ต้องฟัง
มันต้องหูเทพหน่อยอ่ะเอาจริงๆมันก็
นะฮะ
คือความต่างของทรงเนี่ยมันทำให้เราแบบว่าอย่างพวกที่เป็นมี cutaway เนี่ยมันก็จะได้ลึกขึ้นมาหน่อยนะพูดง่ายๆ
ก็จะโซโล่ได้ลึกๆขึ้นมาหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็น
พูดง่ายๆนะ
dreadnought ก็จะไม่สามารถที่จะโซโล่ได้ลึกอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
คือในเรื่องเสียงเนี่ย จากที่ได้ลองเล่นเนี่ยความรู้สึกที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นเจ้าตัวเนี้ยนะ
ครับ
ก็คือ ความรู้สึกคือไม่ค่อยต่างอะไรจากที่เป็นคอเต็มเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคอเต็มเนี่ยผม
ครับ
จะรู้สึกว่าเนื้อ ของเบสหรือว่าของอะไรอ่ะมันจะกระชับกว่า
อ่า
มันจะกระชับกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นทรง dreadnought ก็จริงนะ
ครับ
แต่ว่า dreadnought ที่ผมลองมาส่วนใหญ่เนี่ย เสียงมันจะไม่ได้แบบกังวานอะไรถึงขั้นแบบเวอร์ตามทรงของมัน
ครับ
มันจะเหมือนกับ มันชัดมากกว่า
อืม
มันชัดมากกว่า
ครับผม
จริงๆแล้วอะทรงแบบบางทีอะเขาออกแบบ อีกจุดประสงค์หนึ่งคือเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้เล่นด้วย
อือฮึ
นะครับผม
ครับ
นะอย่างถ้าเป็น dreadnought เนี่ยแน่นอนคนที่เป็นคนที่ตัวเล็กๆหน่อยอาจจะแบบต้องพยายาม
อ่า
ปรับแต่งดีไซน์การวางมือวางแขนสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่เรื่องเสียงเรื่องอะไรอ่ะมันก็มีผลอยู่แล้ว
อ่า ครับผม ครับ
ในเรื่องของทรงนะครับอันนี้ก็
คือ dreadnought มันเป็นทรงมาตรฐานนะครับ
เป็นทรงแบบ standard ของกีตาร์เลยดีกว่านะครับผม
ครับ ครับผม
ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกีตาร์
อืม
Mantic 2 รุ่นที่เรายกตัวอย่างมา
คือก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากชอบอยู่ที่ชอบดีกว่าผมว่า
ใช่อยู่ที่ชอบดีกว่านะครับ
ครับว่าบางคนจะชอบคอเว้าบางคนชอบคอเต็มเสียงเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่เพราะว่าไม้ก็ไม้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับ
โอเคผมมีคอเว้าแล้วคอเต็ม
นะฮะ
เดี๋ยวผมจะลอง
ตอนนี้อยากกินน้ำแต่คอแห้ง
ตัวเนี้ย คอแห้ง <laughs> ไม่ใช่คอกันเลย
<laughs> อ่ะ
อันนี้คอพอก
เฮ้ยบ้า
<laughs> ขาดไอโอดีนเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นแบบใช้ทรงแบบเนี้ย
อืม
cutaway
อ่า
ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดก็คือผมจะลองเล่นโซโล่ดู
ลองดู
แล้วอาจารย์ลองแบบดึง character ของ dreadnought ออกมา
ได้เหมือนกัน
ผมก็จะดึง character ของ cutaway ออกมาให้ดู
จ้า
อ่ะเดี๋ยวลองมาดู character กันดีกว่าครับผม
จัดปะ
อย่างที่เราได้สาธิตให้ดูนะครับทุกๆอย่างที่เราได้สาธิตดูก็น่าจะไขข้อข้องใจของหลายๆคน
ครับ ครับผม
เป็นอย่างดีแล้วยังไงก็ ท้ายสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือ Mantic
ครับ
นั่นก็คือ Mantic นี่แหละ
แมนติกนั่นเอง
Mantic นั่นแหละครับ
เฮ้ยจานมันเป็นกีตาร์ที่ผมว่าโอเคนะ
ผมว่า เป็นกีตาร์แบรนด์ที่ ไม่ใหม่มากจนเกินไป
ครับ
ออกมาได้สักพักแล้วแต่ว่าชาวอะคูสติกส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้จัก
อืม
ก็ลองเข้ามาสัมผัสลองเข้ามาลองดู
ครับ
ทำออกมาหลายรุ่นทั้งเป็นแบบธรรมดาหรือว่าเป็นแบบไฟฟ้านะครับแต่ตัวที่เราถืออยู่ในตระกูล
ครับ
AG ที่เราถือตอนนี้คือเป็นธรรมดา
อืม ครับ
ก็เสียงดี
โอ้เสียงใช้ได้เหมาะสำหรับคนเริ่มเล่นนะอะ
เสียงดีแหละเอา คนหัดเล่นหรือว่าแบบอยากจะมีกีตาร์ขำๆสักตัวหนึ่ง
ไม่อยากซื้อแบบแพงๆไม่อยากเริ่มต้น
ใช่ครับ ลองมาดูผมว่าสเปคค่อนข้างดีแล้วก็ราคาแค่หลักพันเอง
ผม โอ้ยบายบาย
นะ หลักพันแบบสบายๆซื้อได้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาลองได้ที่ร้าน
ครับ ครับผม
Music Arm นะครับทุกสาขานะครับแล้วก็ใครที่อยากจะให้เรานำสินค้าตัวไหนที่เป็นยี่ห้อเดียวกันหรือว่าต่างยี่ห้อมาเปรียบเทียบกันดู
จ้า อืม อ่า
ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับเหมือนอย่างคลิปนี้นะฮะเราก็เอา
ได้ดิ อ่า
Mantic ตระกูล AG มา
ครับ
เปรียบเทียบแล้วก็ให้ฟังเสียงกันดู
ครับผม
นะครับผมถ้าชื่นชอบก็ลองไปหาซื้อมาได้จากร้านเรา
ครับ
Music Arm นะครับ
คุ้มแน่นอนผมมั่นใจเลยเพราะว่า
100%
มันก็ถือว่าโอเคอ่ะ
ถือว่าโอเคนะครับโอเควันนี้พวกเราสองคนหมดเวลาแล้ว
อืม จ้า
ต้องขอตัวม้าไปก่อนนะฮะ
มาลา
อะไร
แหนที่อย่างนี้เล่นแหม
ยื ม อะไรสวัสดีครับ
อ้าวดีก้า
Music Arms.